Chonburi เมาท์เท่น แคมป์ เดี๋ยวไปติดต่อข้างในกันครับ นะครับทุกคน ก็ ชำระค่ากางเต็นท์ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มา ลงเต็นท์กัน วันนี้เอาเจ้าตัวใหญ่มานะครับ หน้าร้อน ค่า กางเต็นท์ นะครับก็คนละ 250 บาทนะครับทุกคน แต่ว่าเห็น น้าเขาบอกว่าวันนี้เขามีซ้อมเจ็ตสกีช่วง บ่าย 3ถึง6โมงเย็นก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับถือว่า เพิ่มสีสันด้วยเราจะได้ดูเขาซ้อมเจ็ตสกีกัน ก็นี่ก็เป็นครั้งที่2นะ <laughs> ที่เจ้ากางเจ้าตัวนี้ ครั้งแรกก็รู้สึกว่าจะไป กางที่ อะไร เนินนางพญา นะครับจันทบุรี อันนี้ก็เป็นครั้งที่2ของเจ้าวิดาตัวนี้ แล้วก็กลาง บริเวณลานหินนะครับมันมีลานหินกับลานหญ้า เราก็พาเดินชม นะครับ นกกึก เดี๋ยวข้างนู้นกัน กึก เปิดรับลมก่อน แล้วก็ กางคร่าวๆไว้ก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อย มา จัดข้าวจัดของโอ้แต่ร้อนทุกคน คร่าวๆกันครับทุกคนเดี๋ยวค่อยปรับแต่งนะเดี๋ยว เติมน้ำกินน้ำแล้วเดี๋ยวเอาน้ำก่อนครับโอ้ แล้วก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา ไปเดินดูบริเวณสถานที่ของ Chonburi เมาท์เท่น แคมป์กันสักนิดก่อนดีกว่าเดี๋ยวพาให้ดูนี่ก่อนดีกว่า ดู บริเวณวิวด้านหน้านี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวบ่าย 3เขาจะมีมาซ้อมเจ็ตสกีเดี๋ยวเสียงมันอาจจะดังไปเราพาไปเดิน ดูบริเวณ Chonburi เมาท์เท่น แคมป์กันครับ เริ่มจากตรงที่ เรากางเต็นท์ก่อนเลยนะตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าลานหินนะครับซึ่งติดกับริมอ่างเก็บน้ำเลยนะครับบรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ความยาวตรงนี้ก็ประมาณ100 130 140 เมตรได้นะครับทุกคนแต่บรรยากาศดีครับแล้วก็มีปลั๊กไฟ ให้ทั่วถึง ครบเลยนะครับทุกคน ขวามือนี้ก็จะเป็นที่พักของทาง สถานที่แห่งนี้นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่1 2 3 4ก็เกือบ10หลังอยู่เหมือนกันนะครับเพราะเห็นทางนู้นอยู่อีก2หลังนะครับส่วนราคาก็ติดต่อสอบถามกับทางเพจได้นะครับ น่ารักมากเลยครับเป็นทรงเขาเรียกอะไร ทรงเต็นท์ลูกเสือทุกคนใช่ไหมเรียกทรงเต็นท์ลูกเสือนะนี่บรรยากาศดี นะครับซึ่งหันหน้าไปทางนู้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำก็หลังจากตรงบ้านพักนี้เดี๋ยวเราก็เดินไปทางนี้เราไปดู ห้องน้ำกันนะครับเป็นทางเข้าห้องน้ำ นะครับ นี่ลานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ลมลื่นนะครับตอนนี้แดดก็หุบลงมานิดนึงนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับทุกคนครับ ก็เดินทางมาจากบ้านก็ไม่ไกลนะครับ ถ้าลงจากทางด่วนมอเตอร์เวย์มาก็แป๊บเดียวเองมันจะมาช้าก็ตรงบริเวณบนทางด่วนนี่แหละครับตอนเช้ารถมันติดรถมันเยอะนะครับ นี่ ห้องน้ำก็อยู่ด้านหน้านี้แล้ว ครับ ก็ไปดู ห้องน้ำกันนะครับนี่ห้องน้ำกิ๊บเก๋ไหมครับทุกคนนี่ห้องน้ำกิ๊บเก๋มากเลย อ่ะ ต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับ ก็นี่เป็นห้องน้ำชาย นะครับทุกคน นี่ บรรยากาศ นู่น นะครับนี่ก็จะเป็นห้องสุขา1 2 3 4 5 ห้องนะครับฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นห้องสุขา 5 ห้อง มีไดร์เป่าผมด้วยทุกคน แล้วก็จะเป็นด้าน นี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยบางห้องบางห้องก็ไม่มีนะครับ นี่ห้องน้ำสะอาดครับทุกคน นู่นใครอยู่ตรงนู้นวะ แล้วก็ ด้านหลังนี่ก็ นี่ดูก็ตกแต่งทุกคน ก็จะเป็นโถฉี่นะครับ จะเป็นโถฉี่ นี่เป็นห้องน้ำของคุณผู้ชาย ครับ ไป เติม นี่บรรยากาศ ส่วนฝั่งห้องนู้น จะเป็นห้องน้ำของคุณผู้หญิงแล้วก็จะมีที่ล้างหน้า นะครับมีกระจก แล้วก็ดูนี่ กิ๊บเก๋ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่อยู่ด้านหน้า ห้องน้ำนะครับบริเวณนี้ก็สามารถที่จะ กางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับเป็นลานหญ้าก็ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องจุดปลั๊กไฟมีให้ทั่วถึงเลยครับทุกคนนี่ ลานหญ้านุ่มๆเลย ครับด้านหน้าก็มีน้ำพุก็ ด้านนี้จะเป็นร้านค้า ด้านนี้เป็นห้องน้ำด้านหน้าเป็น อ่างเก็บน้ำทุกคน สุดยอดครับ ต่อจากที่เป็นลานกลางเต็นท์ด้านในนี้เนาะทางนี้เราก็เดินมาเป็นทางเดิน นี่ทำเป็นเสาเขาเรียกเสาอะไรอะนะแล้วก็เนี่ยด้านในนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับ ดูได้ไงว่ากางเต็นท์ได้ก็เพราะว่าเขามีเป็นจุดต่อปลั๊กไฟไว้ให้ก็แสดงว่าสามารถกางเต็นท์ได้นะครับตรงนี้ก็เป็น private เลยทุกคน กางเต็นท์ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับทุกคนด้านซ้ายนี้ก็จะติดกับถนนด้านขวาติดอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ แถว บริเวณนี้ก็จะมีอะไรอ่ะบ้านพักอีก1 2 3 4 5อีก6หลังนะครับทุกคน ซึ่งถ้า เดิน มาเรื่อยๆก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถด้านนอกนะครับ ซึ่งเราก็จอดรถไว้ด้านนู้นนะครับนู่นเราจอดไว้ด้านนู้นคน จอดไว้ด้านนู้น ตรงนี้ร่มครับยืนหลบร่มแป๊บนึง ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่จอดรถ นะครับของทาง Chonburi เมาท์เท่น แคมป์ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงที่เขาว่าเป็นสำหรับที่คาแคมป์นะครับรถก็จากที่จอดรถก็ขับเข้ามาทางด้านนี้นะครับเราก็เดินพากันมาเลย เราก็เดินกันมาบรรยากาศแบบนี้เลยครับทุกคนครับ นี่ ลมมา มีลมมาทุกคน นี่ จริงๆนี้ก็จะขับรถมาแล้วทุกคนแต่เรา กางเต็นท์ไว้แล้วเราไม่ได้เอาคาไม่ได้มาคาแคมป์เราก็พามาเดินดูนะครับบรรยากาศ นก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  ทุกคนครับบริเวณที่เป็นแคมป์คานี่ วิวคือ ดีมากเลยทุกคนวิวคือดีงามมากเลยตรงนี้ก็เห็นถามน้ำเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าถ้า ไม่มีแคมป์คาเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถมาลงเต็นท์ได้นะครับแต่ว่าไม่อนุญาตให้จอดรถนอกจากว่าเป็นแคมป์คาจริงๆถึงจะให้อยู่บริเวณนี้หรือไม่ก็กางเต็นท์ได้แต่ต้องเอารถออกไปจอด นะครับทุกคนตอนนี้ก็5 โมง นะครับก็มี สมาชิกเข้ามาซ้อมเจ็ตสกีกัน นะเป็นกำไรของเรา <laughs> ได้มา camping กางเต็นท์นอนแล้วก็ได้ดู เขาซ้อมเจ็ตสกีกันด้วยเนาะ น่าสนใจเหมือนกันเนาะเนี่ย ตั้งแต่เติบใหญ่มาทุกคน ยังไม่เคยขี่เจ็ตสกีเลยจริงๆทุกคน เนาะ สงสัยคงต้องหาลองแล้วนะครับ ขี่เพื่อให้อะดรีนาลีนมันพลุ่งพล่านมันจะได้สดชื่นขึ้นเนาะ ที่นี่ลมแรงนะครับทุกคนก็น้าเขาเตือนว่ากลางคืนต้อง ลงสมอดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าลมแรงมากกลางคืน นี่ช่วงนี้ลมก็นิ่งไป ดี ครับตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วครับทุกคน อากาศดีลมแรงครับก็ สั่ง ข้าวกับน้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาเอามาส่งให้นะครับที่นี่ก็มีอาหารตามสั่งให้บริการด้วยแล้วก็มีหมูกระทะด้วยทุกคนนี่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆหนูๆหรือเปล่านี่ก็ยังขับกันอยู่เลยทุกคน อ๋อ น่าสนุกจังเลย อันนี้ถือว่าเป็นกำไรเลยนะครับนี่เราได้ดู <laughs> ไม่ต้องไปเสียตังค์ดู นี่เป็นขบวนเลยทุกคน เดี๋ยวเรารอกินข้าวกันเนี่ย นะครับทุกคน จะ1 ทุ่มแล้วนะครับ ลมแรงคืนนี้เต็นท์เราจะเอาอยู่หรือเปล่าเนี่ยกับรสชาติที่คุ้นเคย กระเพราหมูสับไข่ดาว ห่างหายไปนานนะครับ อร่อยอีกแล้วทุกคนอร่อยอีกแล้ว กินยังไงก็อร่อย เอาบัง นี่ครับ บังเลยละบังเลยละแล้ว ลมมันแรงทุกคน เดี๋ยวขอตัวจัดการกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยว อาจจะพาเดิน ดูบรรยากาศ ค่ำๆนะครับ ของ Chonburi เมาท์เท่น แคมป์ แห่งนี้เดี๋ยวขอจัดการให้เรียบร้อยกันครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็8โมงเป้งเลยทุกคน เมื่อคืนก็หลับสบายนะครับ ลมก็ แรง พัดแรงเป็นบางช่วงแต่ก็แรงเลย แต่เต็นท์ก็เอาอยู่นะครับ โอ้บรรยากาศดีทุกคน เงียบสงบครับ เหมาะแก่การพักผ่อน นะครับสำหรับที่แห่งนี้ Chonburi เมาท์เท่น แคมป์ นะครับ ใครสนใจจะมา <coughs> พักผ่อนหย่อนใจ นะครับ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถามกับ ทางเพจได้โดยตรง แล้วก็ รายละเอียดข้อกำหนดในการเข้าพักก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน บรรยากาศ เยี่ยม เดี๋ยวเราอาจจะ ทำอะไรกินตอนเช้าก็ทำเป็นโจ๊กง่ายๆนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวก็อาจจะไป เดินเล่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เก็บข้าวเก็บของ ก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ ว่าไปเดี๋ยว มา กินกัน น้ำเดือดแล้วทุกคน แล้วก็ มา ตัก กาแฟกันก่อน นะครับสไตล์เดิมเรายังไม่กล้าเท <laughs> กลัวมันลวกมือ นะครับ แดดก็เริ่มจะมาแล้วนะทุกคน แดดที่นี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าว่า ไม่มีลมพัดมานี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ เขาว่าที่นี่ก็จะมีอะไร ลมพัดตลอดแทบทั้งวันนะครับ ก็มีบางช่วงหน่อยก็จะเงียบไป ส่วนห้องน้ำก็ สะอาดไหลแรงนะครับ อาบน้ำสบายนะครับ เสียงนกกุ๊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 ก ไปเราใส่ลูกชิ้นลงไปเลยดีกว่า ชุบ ชุบ ร้อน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  ครับ ในเวลา ดื่มด่ำกับอาหารเช้าแล้วทุกคนนี่ โจ๊ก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 ร้อนร้อน โจ๊กอันนี้ก็จะเป็นอะไร ลูกชิ้นมาครับทุกคน ทานข้าวด้วยกันนะครับ หอมหอม วันนี้ลืมเอาพริกไทยมาทุกคน นะ รสชาติดี <coughs> กับลูกชิ้น เข้ากันเข้ากัน ครับเขาก็จะมี ฟองน้ำให้นะครับ แล้วก็มีที่ทิ้งอาหารเศษอาหาร วันนี้ก็รู้สึกจะเป็นวัน อะไร วันพฤหัสนะวันพฤหัสที่6มีนาคม นะครับ พฤหัส ที่6มีนาคม2568เรียบร้อย เรียบร้อยไปเดี๋ยวบ้านขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง 9:30 <coughs> ครับทุกคน ก็ดื่มด่ำกับธรรมชาติไป ลืมเวลาไปนะครับเพราะว่า <coughs> ต้อง ระเบียบที่นี่ก็ต้องเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงนะครับ ประมาณ 11 โมงนิดๆก็ เนื่องจากว่าเต็นท์หลังนี้ มัน <laughs> หลังใหญ่ นะครับ ลุงพันธุ์กลัวว่าจะใช้เวลาเก็บ นาน นะครับก็เลยเดี๋ยวเราก็ เก็บเต็นท์กันก่อนดีกว่าครับ เราจะได้ไม่ ผิด กฎกติกามารยาทเขาเดี๋ยวมันไม่ดีนะครับเพราะว่าเต็นท์ เจ้าวิดาตัวนี้ก็ ครั้งนี้ เป็นการ กางครั้งที่2นะครับ ก็เลยกลัวว่าจะ ใช้เวลาเก็บ เขานานก็เลยต้องเก็บก่อน แต่นอนสบายนะครับทุกคน มันยืนได้สบาย แต่อย่างว่าก็ มัน ไปกับเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เพราะ ขนาดบรรจุตอนเก็บ ก็จะ ใหญ่นะครับประมาณ 1.20 เมตร นะครับ ฉะนั้น เราก็ เอาไว้เดินทางเอาไว้ใช้สำหรับ หน้าร้อนดีกว่า นะครับ หน้าร้อนดีเลยครับทุกคน มันโล่งโปร่ง แล้วก็ มันจะโปร่งแล้วก็ทำให้เรา มีอากาศ ถ่ายเทมากกว่าที่เป็นเต็นท์เล็กๆที่เคยไปกับเจ้าพวกมอเตอร์ไซค์ นะครับมันจะสะดวก สำหรับการมา รถยนต์ทุกคน แต่ว่า ก็โอเคอยู่นะครับ เมื่อวานลองกางดูแล้วก็ ใช้เวลาน้อยกว่าครั้งแรกที่กาง เยอะเลย ครับ มารถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ มันก็ได้พักผ่อนเหมือนกันนะครับทุกคน ก็ สะดวกคนละแบบ นะครับ โอ้ลมพัดมาสบายทุกคน รีบเก็บก่อนก็ดี ฮึบมาดูกัน เสร็จแล้ว เฮ้ โอ้ ปวดหลัง ต่อไปก็เก็บเจ้าผ้าใบ แล้วเก็บเชือกก่อน ส่วนผ้าใบนี่เดี๋ยวเราก็จะเอากลับไป นะครับที่บ้านแล้วก็ โดยปกติทุกทริปก็จะเอาไป ฉีดน้ำล้างอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็เก็บคร่าวๆไปก่อน ครับ โอเค 11 โมงแล้วนะครับเก็บข้าวเก็บของ เตรียมของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวเดินทางกลับนะครับสำหรับที่นี่ Chonburi เมาท์เท่น แคมป์ เขาเรียกอะไรหนองลีนะครับ เข้ามาทางอะไรบ้านช่อมะเฟืองนะครับถ้าจำไม่ผิดลุงพันธ์ตอนนี้ความจำไม่ค่อยดีแล้วนะครับบรรยากาศดีครับทุกคนด้านหน้าก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำเหมือนทะเลสาบด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ บรรยากาศโดยรวมที่นี่เงียบสงบดีนะครับ สำหรับวันธรรมดานะเขาบอกว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็ใครจะมาก็ต้องแบบ ติดต่อจองมาทางเพจก่อนนะครับไม่งั้นมาแล้วลานอาจจะเต็มได้หรือยังไงก็ลองติดต่อมา เข้ามาในเพจของทาง Chonburi เมาท์เท่น แคมป์ก่อนนะครับว่าว่างไม่ว่างสะดวกไม่สะดวกนะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านมีทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็ที่พักที่เป็นแบบกระโจม เป็นห้องแอร์เครื่องปรับอากาศ นะครับแล้วก็กลางคืนที่นี่ลมแรง นะครับใครจะมาก็ สมอยาวๆหน่อยก็ดีนะครับ แล้วก็จริงๆเขามีให้พายเรือด้วยนะครับแต่ แดดมันร้อนทุกคนเดี๋ยวพอดี มีธุระนิดหน่อยจะต้องรีบกลับนะครับ โดยรวมแล้วโอเคครับ ลานกางเต็นท์เขาก็มีเยอะนะครับมีทั้งเป็นลานหินลานสนามหญ้านุ่มๆนิ่มๆแล้วก็ตกแต่งแบบสไตล์ เชแปนญี่ปุ่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลานหินเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตรงนี้จริงๆเป็นแคมป์คาร์ทุกคนแต่ถ้าไม่มีรถมาก็กางได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องเตรียมตัวเดินทางกลับแล้ว ยังไงก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปของลุงพันธ์ยังไงก็ คลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยวไปละยังไงก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม วู้